ยินดีต้อนรับที่รายการ ChickenGamie ช่องสาระเกมและอินดี้เกมครับ เพื่อเป็นการต้อนรับ Resident Evil เวอร์ชันคนแสดงภาค reboot ใหม่ที่ทำได้ถูกใจแฟนเกมที่สุดในขณะนี้ ChickenGamie ขอนำเสนอฉากการกินสุดอร่อยที่สุดในซีรีส์ ถามว่า Survival นี้มีฉากกินด้วยอย่างนั้นหรือ เพียบครับจัดมาเน้นๆ แต่เป็นเรานะครับ คลิปนี้จึงจัดเป็นคลิปรวมของตัวเอกระหว่างลีออน เคเนดีกับจิล วาเลนไทน์ใครจะดูน่าอร่อยที่สุด โดยวัดจากการกินตอนไหนที่กินสดๆ ได้น้ำได้เนื้อสุดระหว่างจิลกับลีออนครับ ถ้าให้เดาว่าใครถูกกินมากสุดหรือพูดง่ายๆว่าแดก คือลีออนอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าเนื้อดูอร่อยนุ่มกว่าต้องยกให้จิล จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามาดูไปด้วยกันเลยครับ หนึ่ง เจ้าตัวนี้เป็นอะไรที่คล้ายๆเห็บ มีพฤติกรรมคล้ายแมงมุม ใครรู้ว่าเห็บหรือแมงมุมก็เม้นมาบอกแอดได้ครับ เจ้าตัวนี้กินโหดน่าดู พิษของมันอาจจะทำให้แค่ประสาทมึนงงแต่เมื่อไหร่ที่เราตาย ลูกๆของมันจะโผล่มายั่วเยี้ยไปหมดนะครับ ขนลุกไปหมดแล้ว การกินอันดับที่สองของ Nemesis แม้เจ้านี่จะเป็นสิ่งมีชีวิตชีวะไม่ใช่สัตว์แต่เกิด แต่ฉากนี้ก็ทำให้เรารู้ว่ามันกัดได้ แสดงว่ามันก็หิวเป็นเหมือนกัน แอดให้เป็นอันดับที่สองครับ อันดับที่สาม เจ้าตัวซีด เป็นสัตว์ทดลองหนังเหนียว มันอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้ว มีแต่ปืนแมกนัมกับยิงตัวแตกเท่านั้นจึงจะฆ่ามันได้ และเจ้านี่กินอร่อยมาก อย่าเผลอให้มันกระโจนใส่นะครับ มาถึงอันดับที่สี่กัน เจ้าตัวนี้เป็นปรสิตกินหัวเจ้าของแล้วก็มีชีวิตต่อไป มันมากับความหิว ถ้าเราเผลอจะถูกดูดหนึบแกะไม่ออก แล้วหัวของเราก็จะกลายเป็นที่สิงสถิตของร่างปรสิตต่อไป แต่แอบเดาว่าอาจจะกินไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนอื่นมันไม่มีโอกาสได้ลองเลย ถ้าพูดถึงตัวคลาสสิกต้องยกให้หมา ปกติหมากินอะไรหมดจดเหลือแต่กระดูก ใครโดนหมาซอมบี้กินตายดูไม่จืดแน่นอน ฟันธง ระหว่างหมาหิวกับคนหิวอะไรแย่กว่ากันแอดไม่แน่ใจครับ แต่ในคลิปนี้เป็นอันดับหกเพราะจิวตัวเอกของเราโดนรุมกินโดยซอมบี้หลายตัว คลิปนี้ดูน่าอร่อยกว่าคลิปหมา และก็มาถึงความอร่อยที่สุดที่จิวจะได้รับ คือการลงไปใต้ดินแล้วไปเจอ สัตว์น้ำอ้วนๆและมันปากใหญ่ ฮันเตอร์แกมมาสามารถกินเราได้ทั้งตัว แอดจัดให้เป็นการกินที่อร่อยที่สุด เพราะกินเรียบทั้งตัวไม่เหลือเศษกระดูกให้เก็บกวาด แล้วก็มาถึงพระเอกลีออนกันบ้างครับ แม้ลีออนจะจัดเป็นพระเอกที่มีฉากตายแปลกๆมากมาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันครับว่าลีออนมีฉากตายแปลกๆมากมายแค่ไหน ลีออนมีฉากถูกกินเด็ดๆไม่แพ้ใครเริ่มจากฝูงหมาใน Resident Evil Remake กันก่อนครับ อันดับที่สอง ตัวนี้เป็นสัตว์กลายพันธุ์จาก Resident Evil สี่ อันภาคสี่นี้จัดได้ว่ามีฉาก hardcore มากมาย คือพูดง่ายๆ เขาไม่ค่อยตัดภาพหรือตัดกล้องหลบแต่อย่างใด ไม่รู้ถ้ารีเมคสี่ออกมาสภาพจะเหมือนจริงมากกว่านี้ เราจะดูลีออนถูกกัดเละเทะไปได้ตลอดเกมหรือไม่ อันดับที่สามก็คือเจ้าสัตว์กลายพันธุ์ในทางใต้ดิน ไม่รู้อะไรที่อยู่ในบึงโคลน กัดเก่งเหลือเกิน ใครถูกมันจับได้จะโดนงับหัวก่อน ส่วนลำตัวแล้วมันจะกินได้ไหม แต่คาดว่ากินได้แน่นอน อันดับที่สี่ การกินของสัตว์ทดลองพืชมีชีวิต หน้าตาเหมือนต้นไม้กินแมลง แต่เจ้าตัวนี้กินคนเฉย และดูมันจะชอบกินเลือดมากที่สุด ยังไงซอมบี้ก็กินอยู่แล้วครับ ลีออนจึงไม่พลาดที่จะถูกซอมบี้กิน ซอมบี้เวอร์ชันนี้ชอบต้นคอมากครับ อะไรแถวๆคอซอมบี้ชอบไปหมด เราจะดูได้จากซอมบี้ตำรวจก็เช่นกัน กินคอก่อน แต่เอากระเดือกติดไปด้วย อันดับที่หกนี้ไม่มีอะไรจะน่าหวาดกลัวไปกว่าจระเข้ยักษ์ โดยฉากนี้เราหมดสิทธิ์ต่อสู้ได้เลย ถ้ามันไล่ทัน จระเข้เวอร์ชันรีเมคโหดมากจริงๆครับ ทั้งตัวก็ไม่เหลือ มีใครเล่นฉากนี้แล้วโดนกินไม่ต่ำกว่าสามครั้งมั่งครับ แอดคนหนึ่งเลย อันดับที่ เจ็ด สัตว์ประหลาดน้ำใน Resident Evil ภาค สี่ กินไวกินเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว เผลอแป๊บเดียวอยู่ในท้องมันไปแล้ว แถมเราสามารถโดนกินได้หลายแบบดูเอาครับ มาถึงการกินอันดับที่ แปด ของลีออน แม้ลีออนจะไม่ถูกกินทั้งตัว แต่เจ้าสัตว์กลายพันธุ์ที่เกิดจากขยะเปียกนี้กินสยองที่สุดเลยก็ว่าได้ ตัวอ่อนของมันฟักตัวไวยิ่งกว่าในหนังเอเลี่ยน แถมเลือกกินมากๆ กินอร่อยแบบไม่แบ่งใคร มาถึงสัตว์กลายพันธุ์ที่อร่อยที่สุดนั่นก็คือเจ้าฉลามหิวแห่ง Resident Evil หก ครับ แอดจัดให้มันอยู่ในอันดับสุดท้าย เพราะรู้สึกว่าฉลามมันน่าจะกินคนได้อร่อย ไม่รู้คิดไปเองไหมนะครับ แต่ฉลามวาฬก็กินแมวน้ำแบบนี้แหละเดาว่าอร่อยที่สุด
Shit!
ระหว่างลีออนกับจิลนี่กินกันไม่ลงทีเดียวนะครับ อร่อยทั้งคู่ สำหรับ Survival เกมนี้ยังมีฉากถูกทับบี้แบนอีกนะครับ ไว้รออัปเดตตอนหน้า ไว้พบกันใหม่กับคลิปจัดอันดับของ ChickenGamie สวัสดีครับ